สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ค่ำนี้ก็จะแกงนะคะ วันนี้จะเรียกว่ายังไงดีเนาะ เพราะว่าเห็ดเยอะกว่าหน่อไม้นะคะ แกงเห็ดเมือดหน่อไม้บ่ หรือว่ายังไง แกงรวมมิตรก็แล้วกันค่ะนะคะ ก็มีชะอมนะคะ ไม่เยอะนะคะ เอาพอประมาณ พอได้ใส่แล้วก็จะมีเห็ดค้อนนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็จะมีเห็ดเห็ดบดด้วยนะคะ เห็ดขอนก็คือเห็ดบดนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนู สี่ห้าดอกนะคะ ที่เก็บมาจากขอนในป่ามานี่ อันนี้คุณแม่จะเรียกว่าอะไรนะ จริงๆแล้วลูกเขาใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจุ๊แม่จะหยิกให้ดูนะ นี่ อันนี้ก็นี่ ยังอ่อนอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าไส้เขาจะเป็นสีนี้นิดนึงนะคะ แต่บางอันอาจจะขาวว่อนเลยนะคะ ผู้ดีกินเลยค่ะ นี่เพิ่งออกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็เดือดเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวให้พ่อนิ่มเอาใส่เลย อ่ะ พ่อใส่เลยค่ะ
คือเขียวใช่ล่ะ
หืม เคี้ยว อันนี้บอก เคี้ยวใบยะนาง เอาใส่เลยค่ะ หุบใส่เลย หุ่นเห็ดหลายขนาดเลยแหละค่ะ ปึ๊บ
กินซ้ำจะหมด ใส่หลาย
หมดคือเก่า ลูกๆอีกเด้
ลูกก็บ่ต้องกิน
ไม่ได้กินเยอะ กินกี่ขีดนะ สองขีด สองขีดก็เยอะมาก ถ้าเราซื้อก็ประมาณสองร้อยนั่นแหละ
หือ ขีดละร้อยพู้นบ่
สอง คุณแล้วเขากองขายสึ กองแผ่ใส่ใบตองยำแยมล่ะ
ได้จักโลมื้อนี้
วันนี้บอกไปได้ห้าสิบโล ขี่รถได้ แต่ว่าเห็ดนี่ได้ประมาณสี่ขีด
รถแม่พีจนได้
รถไม่พีจนสเตอร์หมด อันนี้ <laughs> เอสเอสเตอร์เอสวิวมาส่งบ่ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ เอสเตอร์เอสวิวที่พาไปเก็บนะคะ โอ้ย
ไกลอีหลี
หอมออกมาจากหน้าจอ เขาเอิ้นว่าทับแมงคับบ่
อืม ได้
ด่านแมงคับ แต่คอยไปบ่หอดไปเครื่องทาง
ใช้
คอยละคอมาก่อน โอ้ย เดี๋ยวรอให้เดือดบอกบอกบอกนะคะ อืม แต่แสบแห้ง ใส่เครื่องใส่อะไร
ใช่ได้บอกครับ
อย่าพึ่ง เดี๋ยวให้เห็ดสุกก่อน ตอนนี้ก็รอให้เดือดเห็ดสุกนะคะ ก็จะใส่เชื่ออมก็คือแปลว่าเสร็จเลย เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก็เดี๋ยวคุณแม่ ก็จะพา เอฟ ซี ไปส่องนะคะ ตั๊กแตนนะคะ วันนี้พ่อนิ่มเพิ่งให้ย่าไปนะคะ
เปิดไฟก่อน
เมื่อค่ำๆ ไม่เปิดก็ได้ค่ะ มีไฟโทรศัพท์อยู่ กำลังเดือดเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวให้คุณพ่อใส่ปลาร้าแต่ค่อยใส่แล้วนะไม่ต้องใส่หรอกลืมถ้างั้นเดี๋ยวมันจะนัวเกิน ใส่ปลาร้าผงชูรสใส่เรียบร้อยไปแล้วค่ะโอ้แต่แสบแห้ง
อีกแล้วมื้อนี้
อีกแป๊บหนึ่ง
น้ำลายหก
นี่นะคะเมนูจานเด็ดพ่อนิ่มคั่วแมลงเม่านะคะเมื่อกี้นี่
ไปใส่บินเข้าหลอดไฟแล้ว
โอ้ยแมลงเม่าหลายขนาดค่ะบินเข่ากาละมัง ได้ตั้งเยอะเลยค่ะอันนี้คั่วเรียบร้อยนะคะมันมากค่ะกินเยอะกลัวจะเมานะคะ
ดีแล้วบ่ได้เปลือง
ใช่ นู่นเดี๋ยวจะพาไปดูตรงหลอดไฟนะคะ อันนี้แม่ข้าวขันชามแบบเยอะมากเลยค่ะ ปีกหลุดหมดแล้วนะคะก็จะเป็นปวกบ่พ่อนิ่ม ต่อไปเขาจะเป็นปวกบอนที่ไต่ยำยาบอยู่นี่นะ
แล้วเป็นปวก
อืมเป็นปวกก็มากัดอะไรเราหมดแล้วเนาะนี่ปื๊ดหลายขนาดค่ะยัวเงียยัวเงียเต็มเฮือนเลยผู้ เยอะแยะนะคะ ไม่รู้กี่ตัว เยอะมาก
มัน
พ่อนี่บอกว่ามันมากนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะตกใจไฟคุณแม่ค่ะทุกคน นี่นะคะเยอะมากเลย เอาประมาณนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราส่องใกล้ๆเอาถ้าเราซูมมันจะเป็นภาพแบบ เหลืองๆภาพแตกนะคะนี่ไง ว้าว ให้เมื่อค่ำนะคะ ก่อนไปพ่อนิ่มก็ให้แล้วแล้วก็เพิ่งเกี่ยวเมื่อกี้นะคะ เอาเข้าไปประมาณสักห้านาทีได้แล้วค่ะ โอ้เริ่มมีปีกเยอะแล้วนะคะนี่ว้าว ให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆเลยวันนี้นะคะเนี่ย เขาเห็นไฟก็กระโดดนะคะนี่นี่ โอ้โห ก็ตัวใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะหมุนไปนะคะหมุนกล้องไป สาดไปนู่นนู่นนู่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยเนี่ย ส่องไปหมดเลย ว้าวฝั่งนี้ด้วยเยอะมาก เยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะ อือหือจับตรงก้อนอิฐนะคะเนี่ย นี่ ติดหน้ากล้องไปเลยอ้าวจับหน้ากล้องก็มี อือหือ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  พอเห็นไฟนะคะ ในโทรศัพท์ก็เลยกระโดด กันถ้าเอาแบตเตอรี่มาส่องเนี่ยโอ้โห กระโดดยิงหยิงเลยแหละค่ะนะคะพูนพ่วนพ่วนปลาแตกโผบๆเลย อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือ ไม่เอาไม่เอามาจับหน้าจอนะคะบัง ว้าว ไม่ได้เปิดไฟบนค่ะ ก็เลยเปิดไฟที่โทรศัพท์นะคะ ถ้าจะซูมก็คือ มันจะเป็นสีส้มๆเนาะ นู่นนะคะ ว้าว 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 เยอะมาก ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่แกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดเผาะกันเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะ เชฟกระทะเหล็ก <laughs> เชฟนะคะ หม้อดำนะคะ เอฟ ซี ไปดูกันเลยค่ะ คือเป็นตาแซ่บจากจากการควงหม้อนะคะเนี่ย ไปดูไกลๆใส่ผักหรือยังคะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่องหม้อกันเลย โอ้โห เอฟ ซี น้ำลายหยดเลยนะคะ แกงยั่วๆเลย แกงเห็ดเผาะยั่วๆนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นี่ป๊าด
หอมบ่
หอมมากค่ะ
หอมบ่
เดี๋ยวรอให้ชะอมนะคะ สุกก่อนเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยก็โทรลูกๆออกมากินกันเลย โอ้เดี๋ยวรอให้เดือดๆก่อนนะคะ ดูกัน โอ้น้ำอ้อเจาะเลยนะคะ เหมือนอ่อมเลย วันนี้อ่อมเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ประมาณกำหนึ่ง เห็ดขอนกำหนึ่ง ไข่จักจั่นสี่ สี่เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีก เห็ด อะไรพอเห็ดหูหนูใช่ไหม ห้าหกดอกนะคะ เก็บจากขอนมาสดๆเลย โอ้ย น้ำลายไหลติ้งติ้งเลยนะคะ โอ้ย หอมปลาแดกนัวเด้ หอมปลาแดกนัวพร้อมกับชะอมนะคะ โอ้ย มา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 ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปหาถ้วยมาใส่ก่อนนะคะ อดใจไม่ไหวแล้ว น่าอร่อยมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพ่อนิ่มตักเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเทเลยนะพ่อนี่ เอาหมดหม้อเลยเนาะ
หมดเลย
ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ
เราอยากโทรลูกออกมา
น้ำลายไหลเลย ตักแล้วก็เรียกเลยนะคะเนี่ย
ร้อนร้อน
นี่นะคะ โอ้โห ร้อนๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ
กินร้อนช้อนกลาง
นี่นะคะ เดี๋ยวเรียกลูกๆนะคะ เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะคะค่ำนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
มาครับมาสวัสดีครับ